ได้ยินมาว่าไปจองป้ายแดงเลยเหรอพ่อ
โอ้ย ผมไปบอก ผมไปนั่นแล้ว ไปบริษัทรถแล้ว
ไปจองอะไรนะ
ฟอร์ดสี่ประตู
โอ้
สี่ประตู
940,000 นั่นละเต็มๆ
จองป้ายแดงเลย
ครับผม
95 เป็นเหตุ
ป๊าด
ให้นี่ละ ผมไปจองแล้ว ผมไปมาแล้ว ผมถามเลยว่า นี่หลาย นี่หลายมันนี่ว่า 940,000
โอ้
ราคาของมันสี่ประตู
ซื้อสดเลยพ่อ
โอ้ย มันมีเงินบ่ว่าแล้ว <laughs> มันมีเงินบ่ว่าแล้ว
โอ้ ฝันดีใช่ไหม ถึง
ครับ
ถึงขนาดนี้ ฝันว่าจังไดพ่อ
ฝันว่าแม่ญิงเดินเข้ามาใกล้ผม คืองวดว่างวดมันออกที่ 5 ละ
ครับ
นี่ละ แต่ว่าวันที่ 30 ผมสิให้ตัดเลนตัวเดียว
ตัดเลนตัวเดียว เออ
ถืกคือถืก บ่ถืกคือบ่ถืก นี่ละ นี่ผมสรุปมาให้ ล่างผมก็รู้ แต่ว่าผม
ยกให้ดูหน่อยพ่อ ยกให้ดูนะ
ล่างผมให้ตัวเดียว ล่าง
เอาชุดจองป้ายแดง ยกให้ดูนะพ่อ
ยกให้เบิ่งแน่ จองป้ายแดง
เอามือออกนะครับพ่อ มองไม่เห็น
โทรหาพ่อได้เนาะ
ครับ
082 88